เปิดเส้นทาง รถห้องเย็นมรณะ ขนแรงงานพม่าตายหมู่ที่เมืองไทย การลักลอบหลบหนี ของแรงงานต่างด้าว ที่แอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ สาเหตุที่สำคัญเกิดจากสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองในประเทศเมียนมาเป็นหลัก ซึ่งประเทศไทย เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของแรงงานพม่า ที่ต้องการเข้ามาแสวงหาโอกาสในชีวิต ด้วยความหวังที่ต้องการพลิกชีวิตที่ยากลำบากให้ดีขึ้น แม้จะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายก็ตาม สามเส้นทาง ที่แรงงานต่างด้าว ใช้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย ก็คือทางด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แต่ที่มีการลักลอบเข้ามามากที่สุด คือในเขตพื้นที่จังหวัดระนอง เพราะค่านายหน้าที่ราคาถูกกว่าที่อื่น จึงได้รับความนิยมจากแรงงานต่างด้าวเป็นอย่างมาก ถือเป็นประตูสวรรค์ของขบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อน ซึ่งยังเป็นปัญหาใหญ่ ที่ประเทศไทยต้องเผชิญจนถึงทุกวันนี้ โดยตามสถิติแล้ว มีแรงงานไม่ถึงครึ่ง ที่มาขอขึ้นทะเบียนเอาไว้ ส่วนที่เหลือ ยังเป็นแรงงานผิดกฎหมาย ที่ต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ ขบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าว จะมีวิธีการหลากหลายรูปแบบ เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้จะต้องเสี่ยงอยู่บ้างแต่แรงงานเหล่านี้ก็พร้อม เพราะดีกว่าอดตายอยู่ที่บ้านเกิด แต่ด้วยความโลภของแก๊งขนแรงงาน จึงต้องการจำนวนคนให้มากที่สุด ในการขนส่งแต่ละเที่ยว เรียกได้ว่า เมื่อเสี่ยงแล้ว ก็ต้องเอาให้คุ้ม ด้วยสาเหตุนี้เอง ทำให้ในช่วงที่ผ่านมา ได้เกิดโศกนาฏกรรมหลายครั้งหลายครา เกี่ยวกับการเสียชีวิตของแรงงานต่างด้าว ซึ่งอยู่ระหว่างหลบหนีเข้าเมืองไทย แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่สะเทือนขวัญ และเกิดความสูญเสียชีวิต มากเท่ากับเหตุการณ์วันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุเกิดขึ้น ภายในรถห้องเย็น ที่ลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศไทย พบศพชาวพม่า ห้าสิบสี่ ศพ นอนอัดกันเป็นปลากระป๋อง อยู่ในตู้ห้องเย็นของรถสิบล้อ ที่บรรทุกอาหารทะเลสด หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเก้า จังหวัดระนอง ด้านหน้ารถมีข้อความว่า รุ่งเรืองทรัพย์ โดยจอดทิ้งเอาไว้บริเวณปากซอยชายป่าละม่อริม ถนนเพชรเกษม บ้านบางกล้วยนอก ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง และยังมีชาวพม่ารอดชีวิตอีกหกสิบเจ็ดคน ในสภาพโคม่า จากการขาดอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่ต้องรีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยหลายคนต้องให้ออกซิเจนเพื่อช่วยชีวิตไปตลอดทาง ส่วนอีกสี่สิบหกคน ที่อาการไม่หนักหนาสาหัส เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวไปไว้ที่สภ.สุขสำราญเพื่อสอบสวน จากการตรวจสอบพบว่า มีชาวพม่า ที่อยู่ในรถคันดังกล่าว ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน ส่วนผู้เสียชีวิตห้าสิบสี่ศพ เป็นชายสิบเจ็ดคน และหญิงสามสิบเจ็ดคน จากคำให้การของผู้รอดชีวิต ได้เปิดเผยถึงวินาทีเฉียดตาย ในตู้ห้องเย็นมรณะว่า ตนเองเดินทางมากับน้องชาย เพื่อลักลอบเข้ามาทำงานในเมืองไทย โดยทั้งหมดเดินทางมาจากกรุงย่างกุ้ง และเมืองมอลำใหญ่ประเทศพม่า โดยนั่งเรือที่เกาะสองเพื่อมาขึ้นฝั่งที่แพปลาแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง จากนั้นขึ้นรถห้องเย็นบรรทุกปลา เพื่อเดินทางไปทำงานที่จังหวัดพังงาและภูเก็ต โดยต้องจ่ายเงินค่าหัวรายละ ห้าพัน บาท ในตอนแรก คนยังน้อยอยู่ คนบนรถสามารถนั่งกันได้ แต่มีการรับคนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มตู้ ทำให้ต้องยืนกันอย่างเบียดเสียด ขยับเนื้อขยับตัวแทบไม่ได้ พอรถออกจากแพป่ามาได้ประมาณยี่สิบนาที คนงานทั้งหมดก็เริ่มรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เพราะเหมือนเครื่องทำความเย็นไม่ทำงาน ทุกคนพยายามดิ้นรนทุบฝาผนังห้องเย็นอยู่หลายนาที เพราะถูกล็อกจากด้านนอก ทำให้หลายคน ที่อยู่ในห้องเย็นทนไม่ไหว ขาดใจตายต่อหน้าต่อตาทีละคนสองคน บางคนหวีดร้อง กระเสือกกระสนเพื่อหวังจะเอาชีวิตรอด เวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ ก่อนที่รถจะจอด เพราะคนขับได้ยินเสียงผิดปกติ จึงจอดบริเวณป่าละเมาะ ซึ่งห่างจากอำเภอเมืองระยอง ราวๆเก้าสิบกิโลเมตร เมื่อคนขับรถ ลงมาเปิดประตูห้องเย็นด้านหลัง ก็พบศพแรงงานต่างด้าว นอนตายไปจำนวนมาก โดยแต่ละศพ มือเท้าเกร็งหงิกงอ จากการทุรนทุรายเพราะขาดอากาศหายใจ เมื่อเห็นเช่นนั้น คนขับจึงวิ่งหนีฝ่าความมืดเข้าป่าเพราะกลัวความผิด โดยเสียบกุญแจรถคาเอาไว้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอรถของกลาง ทำให้การสืบคดีจึงไม่ยากเย็นนัก ภายในเวลาไม่นาน ตำรวจก็ทราบชื่อคนขับ ส่วนเจ้าของรถคือนายดำรงผุดดี โดยเจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่า ไม่รู้ไม่เห็นกับการขนแรงงานเถื่อน พร้อมกันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับนายสุชนบุญปล้องอายุสามสิบแปดปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางโนน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นคนขับรถคันดังกล่าว ต่อมาในช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สภ.เมืองระนอง มีการแถลงข่าวการจับกุมนายสุชนบุญปล้อง คนขับรถสิบล้อห้องเย็นบรรทุกปลามรณะ เบื้องต้น นายสุชน ให้การรับสารภาพว่า เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ของคืนวันที่ เก้า เมษายน ตนเองได้ขับรถสิบล้อห้องเย็นบรรทุกปลาไปที่แพ โดยมีคนเปิดประตูให้ จากนั้นได้มีชายอีกคน พร้อมกับผู้หญิงเป็นคนนับจำนวนแรงงานพม่าขึ้นรถ โดยได้ค่าจ้างขับรถไปส่งแรงงานต่างด้าว เป็นจำนวนเงิน แปดหมื่น บาทต่อเที่ยว เพื่อไปส่งที่บ้านอ่าวมะขามถนนศักดิเดช ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต เมื่อขึ้นรถบนที่เรียบร้อย ผู้หญิงนับจำนวนแรงงานพม่า ได้เดินขึ้นมาบนรถ พร้อมให้เบอร์ของตนเองกับแรงงานพม่า ที่อยู่ในห้องเย็น เพื่อเอาไว้โทรสอบถามสถานการณ์ต่างๆและสอบถามเรื่องอากาศ และแอร์ภายในรถ มีความพอดีหรือไม่ โดยช่วงแรก รถวิ่งมาก็ไม่มีปัญหาอะไร มีการสอบถามไปมาตลอดทาง และมีรถร่วมขบวนการอีกคันหนึ่ง วิ่งคอยคุมเชิงเพื่อดูสถานการณ์อยู่ห่างๆจนมาใกล้ถึงที่เกิดเหตุ ตนเองไม่ได้รับโทรศัพท์ เพราะเส้นทางมืดมาก ประกอบกับเส้นทางคดเคี้ยว ต้องขับรถอย่างระมัดระวัง แต่แรงงานพม่า ก็โทรซ้ำแล้วซ้ำอีก พร้อมทั้งทุบฝาผนังรถ จึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอยข้างทาง และเปิดประตูออก เมื่อเห็นว่ามีแรงงานพม่า ล้มตายไปจำนวนมาก บางส่วนก็ตกลงมาจากรถ จึงได้เดินไปแอบหลบซุ่มดู อยู่ที่บริเวณฝั่งตรงข้าม พอรุ่งเช้า จึงได้โบกรถประจำทางไปที่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร แล้วนั่งรถต่อไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ากรุงเทพ โดยกลางวันจะนั่งบ้างเดินบ้าง อยู่ตามท้องสนามหลวง กลางคืนก็จะกลับเข้านอนในโรงแรม และติดตามข่าวตลอด จนกระทั่งเกิดความสำนึกผิด ประกอบกับกลัวว่าจะถูกฆ่าตัดตอน จึงติดต่อไปยังพี่สาว ให้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เพื่อขอเข้ามอบตัว จากการสืบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่ ทำให้สามารถ จับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมได้ ประกอบไปด้วย นายดำรงผุดดีเจ้าของรถบรรทุก นายจิราพัฒน์โสภาพันธ์วรากุล เจ้าของแพโชคเจริญ นายเฉลิมชัยวริศจันเป่ง ผู้จัดแรงงานพม่าขึ้นรถบรรทุก และนางสาวปัญชลีชูสูง ภรรยานายเฉลิมชัย และเป็นผู้นับจำนวนแรงงานพม่า กรณีการเสียชีวิตของแรงงานพม่าจำนวนมาก ส่งผลให้หลายฝ่ายให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้แต่รัฐบาลพม่าเอง ซึ่งละเลยประชาชนของตัวเองมานาน ยังได้เข้ามาดูแลคดีนี้อย่างใกล้ชิด ถือเป็นประวัติศาสตร์ของการดูแลประชาชนที่อยู่นอกประเทศพม่ากันเลยทีเดียว จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลจังหวัดระนองได้ตัดสินจำคุกจำเลยทั้งหมด แต่มีโทษลดหลั่นกันไป ได้แก่นายดำรงผุดดี เจ้าของรถบรรทุก จำคุก สิบ ปี นายเฉลิมชัย วิริจันเป่ง ผู้จัดแรงงานพม่าขึ้นรถบรรทุก จำคุก เก้า ปี นายจิราวัฒน์ โสภาพันธ์วรากุล เจ้าของแพโชคเจริญ จำคุก หก ปี นายสุชนบุญปล้อง คนขับรถบรรทุก จำคุก หก ปี และนางปัญชลีชูสุข ผู้นับจำนวนแรงงานพม่า จำคุก สาม ปี จากข้อมูลพบว่า พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง เป็นอีกจุดใหญ่ที่แรงงานต่างด้าวจะลักลอบเข้ามาทางเรือ แล้วต่อรถไปทำงานตามจังหวัดภาคใต้ โดยใช้รถห้องเย็นขนอาหารทะเล เป็นพาหนะยอดนิยมประเภทหนึ่ง เพราะมีการตรวจค้นไม่มากนัก เนื่องจากก่อนหน้านี้ ผู้ประกอบการออกมาโวยวายว่า การเปิดห้องเย็นระหว่างทาง จะทำให้อาหารทะเลเสียหาย ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวจึงอาศัยจุดนี้ขึ้นมาอ้าง เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เปิดตรวจดูภายใน ซึ่งเป็นปัญหาคาราคาซังเรื่อยมา จนกระทั่งมาเกิดเหตุตายหมู่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ปัญหาแรงงานเถื่อนลักลอบเข้าประเทศ ยังเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาเป็นเวลานาน เพราะมักมีกลุ่มขบวนการที่เป็นคนไทย คอยลักลอบพาแรงงานเถื่อนเข้าประเทศ โดยเก็บค่านายหน้าเป็นเงินสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหัว ด้วยรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำทำให้ขบวนการเหล่านี้ สามารถจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับราชการบางกลุ่มบางคนทำให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ซึ่งช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ผลประโยชน์ของคนกลุ่มเล็กๆ มันทำให้ประเทศชาติเสียหายหลายแสนล้านมาแล้ว พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ